ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
สทนช.เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ แปด จังหวัด จากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.กล่าวว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนล่าง และประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ทำให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.และหน่วยงานด้านทรัพยากรน้ำต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ ส่วนช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม รวมไปถึงน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมือง ที่เกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ เนื่องจากระบายไม่ทันค่ะ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะรวมทั้งระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและเล็ก ที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ค่ะ อย่างเขื่อนบางลางจังหวัดยะลา มีปริมาณน้ำ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร โดยระบายน้ำในอัตรา หก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพื่อพร่องน้ำสำหรับรองรับน้ำหลากตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงมกราคม ยังสามารถรองรับน้ำได้อีก เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรและให้พิจารณาบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมกับสถานการณ์น้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ สทนช.ยังเฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน ระดับน้ำล้นตลิ่งและท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำ บริเวณแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาของคลองชุมพร แม่น้ำหลังสวน แม่น้ำตาปี แม่น้ำตรัง คลองชะอวด คลองลำ คลองท่าแนะ แม่น้ำสายบุรี แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำบางนารา แม่น้ำโกลก และคลองตันหยงมัดอีกด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช